สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ วันนี้พบกับผมนะครับ DoctorFirst กับ Archery Clinic นะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากพี่โดมอีกแล้วนะครับ ผู้ทรงเกียรติขาประจำของเรา
<laughs>
<laughs> วันนี้เรื่องที่เราจะมาคุยกัน
วันนี้เรา คุยเรื่องอะไรดี
ผมว่าเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งของการยิงธนูคือเรื่อง mindset เนาะเรื่องสติเรื่องความคิดความนึกคิด
อ๋ออืม
ผมว่าสำคัญ
อือหือ
มากๆเราจะเห็นในหลาย
อืม
ๆ เคสที่ว่า ยิงได้เฮ้ยแล้วยิงไม่ได้ ยิงที่บางคนอาจจะเรียกว่า panic แต่จริง ๆ อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นก็ได้
อืม
อาจจะเป็นแค่
ความกังวล
ความกังวลความนึกคิดผมมองว่าเรื่องนี้สำคัญมาก
ความกังวล อ่ะเพราะฉะนั้น
มาเริ่มกันเลย
ต้องปูพื้นก่อนว่าธนูมันเป็นกีฬาในประเภทเรียกว่าฝรั่งเรียกว่า mental sport เป็นกีฬาที่ใช้จิตใจค่อนข้างเยอะ
ใช่
แต่บางทีเราละเลยเรื่องพวกนี้ เราละเลยเรื่องจิตวิทยาของการยิงธนูไปเยอะมากอะไรเงี้ยจากกระบวนการฝึกเราอะไรเงี้ยครับถามว่า
ก็
บอกได้ไงเป็น mental sport เราก็ยิงเป้าเราไงครับเขาก็ยิงเป้าเขาครับไม่ได้แย่งเขายิง
<laughs> อย่างหนึ่งคือธนูเนี่ยไม่เป็นกีฬาที่ปะทะเนาะ
ใช่ไม่ใช่กีฬาปะทะเราไม่ได้แย่งเขาไม่ใช่บาสไม่ใช่บอล
ไม่มีสัมผัสตัวอยู่แล้ว
ไม่มีสัมผัสตัวใช่ไหมคราวนี้ผลแพ้ชนะมันคืออะไรอ่ะผลแพ้ชนะมันก็คือการเปรียบเทียบคะแนนกันแค่นั้นเอง ใครคะแนนสูงกว่าก็อยู่ ranking สูงกว่าใครคะแนนต่ำกว่าก็ไล่แรงลงมา
เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยก็คือไม่มีอะไรทำร้ายเราได้อยู่แล้วตอนยิงเขาห้ามแตะตัวห้ามคุยกันห้ามทุกอย่าง
ไม่ทำร้ายเราได้ เราทำร้ายตัวเราเอง
<laughs> ทำร้ายตัวเอง
เราทำร้ายตัวเราเองเสมอ คราวนี้มาดูก่อนว่าธนูเนี่ยพอเราเข้าใจว่ามันเป็นกีฬาของเราเองแต่ละบุคคลเนี่ย เราจะจัดการมันยังไง ธนูเนี่ยจากเริ่มต้นเนี่ยเราใช้ร่างกายค่อนข้างเยอะส่วนบน นะครับจากการกระบวนการน้าวเจออะไรเงี้ยฮะเพราะนั้นเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยเราต้องฝึกเพื่อให้มีแรง เพื่อให้มีแรงก่อน พอเราฝึกธนูมีแรง ถามว่าทำไมต้องฝึกให้มีแรง เรื่องของปอนธนูที่คนเข้าใจผิดอีก
อือฮึ
ว่ายิงไกลต้องปอนหนัก
ใช่
ซึ่งมันไม่ได้เสมอไป นะครับมันไม่ใช่เสมอไปมันมีปัจจัยอื่นอีกที่เราทำกันอยู่อะ
อันนั้นก็ส่งผลกับจิตใจเหมือนกันคือความกังวลฉันจะยิงไม่ถึง
ใช่ ใช่ ใช่
ลูกฉันจะหาย
ใช่แล้วพอเราปอนหนักเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ฉันอาย
พอไปปอนหนักเกิดอะไรขึ้นร่างกายไม่ไหว
<laughs> อืม
ร่างกายไม่ไหวก็ควบคุมฟอร์มไม่ได้
ใช่
แอก็ส่งผลกันหมด เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องปอนหนักแต่เริ่มต้นจากที่เราฝึกฟอร์มฝึกร่างกายเราให้สามารถน้าวธนูได้ง่ายขึ้นสบายขึ้น นะครับน้าวสบายขึ้นน้าวง่ายขึ้นมันก็คือเอาวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาจับบ้าง
นี่แหละครับก็คำว่ากีฬาเนาะเราเข้าใจกีฬาเนี่ยต้องมีการใช้ร่างกาย
ใช่ ใช่ ใช้ร่างกาย
ใช้เป็นการทำอาจจะเป็นแอโรบิกเล็กๆอืม
นะฮะ ใช่ครับออกกำลังกายบ้างธนูถ้าถามผมเนี่ยธนูไม่ใช่การออกกำลังกาย การออกกำลังกายคือการพัฒนาทักษะของกล้ามเนื้อ
<chuckles> อืม
ของความประสิทธิภาพกล้ามเนื้อ ธนูเนี่ยเป็นการเอาประสิทธิภาพกล้ามเนื้อมาใช้ประโยชน์
โอเคงั้นจะแยกออกจากกัน
งั้น พอเรายิงไปเรื่อยๆเราจะมีแรง แรงมาเป็นเบอร์หนึ่งครับต้องมีแรงครับยิงได้สบายๆยืนระยะได้
อืม
พอเรามีแรงแล้วสิ่งที่เราตามมาก็คือเราจะมีทักษะการยิง
ซึ่งเกิดจากการฝึกฝน
จากการฝึกฝน
การทำซ้ำ
การทำซ้ำใช่เรื่องของฟอร์ม
อืม เราจะเชี่ยวชาญ
การควบคุมฟอร์มตัวเองทำซ้ำ repeat ให้เหมือนเดิมซ้ำให้เหมือนเดิม
ก็กลับไปที่ concept ของธนูคือทำยังไงให้ ยิงเหมือนกันทุกครั้งอืมทุกลูกทุกครั้ง
ยิงเหมือนทุกลูก จำไว้ก่อนเลยว่ามนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักรแต่เราพยายามจะเข้าใกล้ความเป็นเครื่องจักร
อืม
เราต้องทำซ้ำให้ได้ นะครับ มีแรงละ
อืม
มีทักษะละต่อไปพอมีทักษะไปขั้น step ต่อไปคือต้องมีเทคนิค มันจะได้เทคนิคเองจากกระบวนการซ้อมของเรา ทำยังไงลูกอมซ้ายลูกอมขวาลูกต่ำไปแสงเปลี่ยนจะแก้ปัญหายังไงพวกนี้เป็นเทคนิคทั้งหมด
อืม
ขวาไม่มีแรงจะใช้ซ้ายช่วยได้ไหม
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะต้องพัฒนาทีละ step นะครับการยิงธนูเพราะว่าเราต้องพื้นฐานให้แน่นก่อน
<coughs> ใช่ครับ อืม
ร่างกายดีพื้นฐานแน่นทักษะดีแล้วเทคนิคเนี่ยก็จะซึ่งถึงขั้นเนี้ยก็คือการปรับใช้แต่ละคนสังเกตดูนักธนูแต่ละคนยิงไม่เหมือนกันแต่ทุกคนเริ่มมาจากพื้นฐานเดียวกัน
ไม่เหมือนถูกต้อง เดียวกันถูกต้องครับ basic form basic form ชุดเดียวกัน
สุดท้ายก็ อืม
ส่วนเทคนิคเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปตามบุคคล
ใช่
ใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นเตือนนักธนูที่เข้ามายิงใหม่ๆอย่าเพิ่งไป advance เทคนิคก่อน
ใช่
ค่อยๆเพิ่มบางคนบอกเฮ้ยฉันทำแบบนี้ได้เฮ้ยฉันเอียงซ้ายเอียงขวาฉันดันหน้าฉันมืออย่างนี้ดีกว่ายังใจเย็นๆครับ
ยังครับ
คุณต้องพื้นฐานแน่นๆแล้วคุณจะรู้เองว่าอะไรเนี่ยมันเข้ากับเราที่สุด
อืม
อืม
อ่ะจากเทคนิคละมีแรงมีทักษะมีเทคนิคสุดท้ายเนี่ย ใจครับ
นี่ครับอันเนี้ยสำคัญ
ทำไมเวลาเราซ้อม กับเวลาเราแข่ง คะแนนมันต่างกันเยอะ บางคนหายไป50คะแนนเลยอะ
สำคัญมาก อืม
ในสกอร์หนึ่งอะซึ่งแบบเฮ้ยมันไม่ควรจะเกิดไง
อืม
แปลว่าอะไรการควบคุมความรู้สึกการควบคุมจิตใจเราเองเนี่ย ยังไม่ได้นิ่งพอ
สำคัญมาก
นะครับการดูหน้าเป้าคนอื่น
อืม
แล้วก็อยากยิงให้เหมือนเขาอยากยิงชนะเขา
สิ่งเนี้ยสำคัญต้องเตือนกันไว้เยอะๆบางทีเนี่ยเรากดดันตัวเอง
ใช่ครับมันเป็นความกดดันตัวเองสุดท้ายเนี่ยเวลาเรายิงแข่งหรือเราจะจริงจังกับมันเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องของความกังวล
ความคาดหวังด้วย
คาดหวัง
อืม
พอคาดหวังแล้วกังวล หนักๆเข้าถ้าอาการหนักๆกลายเป็น target panic ซึ่งบางคนมันไม่ถึง target panic ครับ
อย่าง
มันแค่กังวลฮะแล้วมันก็ส่งผลละ
ไม่กล้าปล่อย
ไม่กล้าปล่อย
อย่างผมเองยกตัวอย่างตัวเองที่เจอมากับตัวเองก็คือเฮ้ยยิงลูกแรกเข้า10ลูก 2เฮ้ย9เฮ้ย10ลูก3นู่น7
อืม
6
ใช่
ปั้นนั่นน่ะจะเอา จะเอาฉันต้องได้
เพราะฉะนั้นเราจะย้ำเสมอว่าไอ้สี่ขั้นตอนเนี้ยมาจากแรงทักษะเทคนิคแล้วก็ใจ 4ขั้นตอนนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการฝึกไล่มาเรื่อยๆมันจะค่อยๆสะสมเพิ่มพูนมาเรื่อยๆในทุกๆเรื่องในทั้ง4หัวข้อ โดยที่ธนูจะไม่มีทางลัดอย่าหวังว่าหาทางลัดได้
ไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มีวันเจอทางลัดครับเพราะมันไม่มีอยู่จริง นะครับพรสวรรค์ก็ไม่มีอยู่จริง
<chuckles>
เราใช้การฝึกฝนครับ
พรแสวงครับ
เราใช้พรแสวงในการฝึกฝน
ตอนผมอยากโฟกัสกับเรื่องความคิดนิดนึง เรื่องจิตวิทยาวันนี้พี่โดมมีอะไรแนะนำไหมครับ
จริงๆเนี่ยมัน
ขออย่า
เอาเทคนิคผมแล้วกันเอาเทคนิคผมแล้วกัน
เป็น อ่า
เทคนิคผมเนี่ยจิตวิทยาที่ผมใช้กับการยิงธนูผมเองเนี่ย ผมจะยิงเพื่อพิสูจน์ฟอร์ม แล้วผมจะยิงลูกต่อลูก พอผมปล่อยลูกแล้วผมจะรับสัมผัสว่า เราผิดพลาดอะไรในลูกที่เราปล่อยไป
อืม
น้ำหนักเกี่ยวเราดีไหม ซ้ายเราเสถียรไหมเกิด torque ใน grip มือเราไหมแล้วลูกถัดไปเราจะยิงแก้ error แก้ข้อผิดพลาดของเราในลูกนี้
อืมฮึ
ผมจะจัดการตัวเองแบบนี้ทุกลูกไปเรื่อยๆเรียงลำดับไป
โฟกัสกับฟอร์มโฟกัสกับตัวเอง
โฟกัสกับฟอร์มใช่ครับแล้วสุดท้ายเนี่ย หน้าที่เราก่อนยิงธนูอีกวิธีคิดหนึ่งคือก่อนยิงธนูเนี่ยเรามี10คะแนนทุกลูกครับ หน้าที่เราคือยิงให้ติดลบน้อยที่สุด โดยที่ไม่ต้องสนใจคนอื่น
อืม
หรือบอกตัวเองว่าจะยิง10ทุกลูกส่วนถ้ามันไม่ได้เราก็จะรู้ว่ามันไม่ได้เพราะเราผิดพลาดอะไรแล้วเราก็แก้ข้อผิดพลาดตรงนั้นในลูกถัดไป
ผมขอคำแนะนำสำหรับผู้ที่เพิ่งมายิงใหม่
ผู้ที่เพิ่งมายิงใหม่ก็คือไปที่เรื่องแรงครับ
อืม
ไปที่เรื่องแรงเพราะเรื่องแรงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเป็นเบสิกสุดถ้าคุณไม่มีแรงดึงธนู หรือคุณยิงธนูแล้วเนี่ยในหนึ่งสกอร์เนี่ย ลูกแรกๆกับลูกท้ายๆเนี่ย feeling คุณต่างกันในเรื่องของแรงนะแปลว่าแรงคุณไม่ถึงคุณก็ไม่สามารถควบคุมฟอร์มได้มันก็ไม่มีวันเข้าเป้าในกระจุกเดียวกัน
ขึ้นมาอีกนิดครับระดับ กลางละ
ระดับกลางนะระดับกลางก็คือการซ้อมแบบมีคุณภาพ อาจจะต้องตั้งเป้าว่าเอ้า ค่าเฉลี่ยในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยต้องซ้อมอยู่ประมาณกี่ลูกหรือยิงในแต่ละวัน ถ้ามีโอกาสได้ยิงในแต่ละวันของสัปดาห์อย่างน้อยต้องยิงไปกี่ลูกบางคนจะตั้งเป้า100ลูก200ลูก300ลูก ยิงให้มากไว้ครับตราบเท่าที่ไม่บาดเจ็บ
อืม
สำคัญคืออย่าบาดเจ็บถ้าบาดเจ็บมันจะยิงไม่ได้ แล้วพอกล้ามเนื้อบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลักบาดเจ็บก็จะใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กมาช่วยชดเชยซึ่งอันนั้นทำให้ฟอร์มเพี้ยน นะครับเดี๋ยวไว้เรามาทำคลิปเรื่องการใช้กล้ามเนื้อในการยิงธนู
โอเคเอ๊ะ
เพราะมันจะเห็นชัด
มีอีกอย่างหนึ่งคือ เราจะจัดการยังไงกับเรื่องความคาดหวัง
ยิงให้สนุก
ของเรา
ง่ายสุด ยิงให้สนุกคุณสนุกกับการปล่อยลูกไหมอ่ะ
อ่า
คุณสนุกกับการเห็นลูก flying fly อยู่ในอากาศไหมล่ะคุณทำอย่างนั้นสิ
สิ่งที่ผมเจอนะผมกังวลอีกอย่างหนึ่งว่าหลายๆคนน่ะ ในการยิงธนูเนี้ยเรา เหมือนว่าเราไม่ยอมรับว่าเราแพ้
ไม่เราต้องยอมรับตัวเองก่อน
กลัว ผมเจอหลายๆเคส
<laughs> ใช่
กังวลว่าเฮ้ยฉันจะแพ้หรือเปล่าแล้วพอบางทีเนี่ยพอเริ่มชนะมาตลอด
อืม
แล้วพอเริ่มแพ้มันจะดาว มันจะเฟล
อืม ขาลงขาลง
สิ่งที่น่ากลัวก็คือการกลับมา
กลับมา
ถ้ากลับมาไม่ได้ คนเหล่านั้นน่ะจะเลิกยิงไปเลย
สุดท้ายเลิกยิงครับเจอเยอะครับเจอเยอะเจอเยอะ
น่าเสียดายนะครับน่าเสียดายเป็นมาเยอะ
เจอเยอะครับ
อย่างผมเองอะยกตัวอย่างผมเราคุยกันเนาะผมเองเคยเฟลเคยช่วง เล่าให้ฟังเลยว่าช่วง Princess Cup ปีแรกที่ผม
อืม
เข้าไปยิง ผมก็คาดหวังแบกความคาดหวังของตัวเองไม่รู้กับเพื่อนๆ <laughs> คาดหวังว่าไอ้เฟิร์สมึงต้องยิงดีไว้นู่นนี่นั่นตกรอบแรกครับนะ
มันจะเป็นธรรมดาครับมันเป็นเรื่องของประสบการณ์นะครับ
เรียบร้อยครับผม
เพราะฉะนั้นธนูมันคือการสะสมประสบการณ์เราแล้วเราข้อดีของธนูเนี่ยถ้าสังเกตดีๆเนี่ยทุกวันเนี้ย ไม่ว่าคุณจะยิงมานานแค่ไหนเนี่ยคุณจะเจออะไรใหม่ๆเสมอในกระบวนการยิงของคุณ
เล่าต่อหลังจากนั้นนะพี่
ใช่ไหม
ไม่จับธนูเลยเดือนหนึ่ง <laughs> แล้วกว่าจะตั้งสติกลับมาได้นะ
<laughs> อันนี้ เหมือนเด็กอกหักครับเหมือนเด็กอกหัก
<laughs> จริงๆต้องอย่าเพิ่งท้อนะครับแล้วก็เรื่องการแพ้ชนะเนี่ยมันแพ้กันได้ชนะกันได้ไม่มีใครเก่งดีทุกวันเก่งทุกวัน
คือ ไม่มีใครเก่งกว่าใครในธนูนะครับอยู่ที่เขาซ้อมมาสมบูรณ์แบบแค่ไหน เขาควบคุมตัวเองแค่ไหนในการยิง เคสแบบที่เฟิร์สเป็น ทุกคนผ่านหมด แม้กระทั่งผมบอกเลยว่าเคยผ่านเคสแบบนี้ทุกคนเคยผ่านหมดครับแค่กลับมาให้ได้
กลับมาให้ได้
กลับมาสนุกกับการยิงธนูกลับมามีความสุขกับการยิงธนู
เอาความคิดผมนะผมบอกเลยในหัวผมมีอยู่อย่างยิงธนู ชีวิตการทำงานเนี่ยจูปัจจุบันเนี่ยก็เครียดพอแล้ว <laughs> จะยิงธนูให้เครียดอีกเหรอ
ใช่ให้สนุกกับมัน
<laughs> ผมไม่เอานะ
ใช่
ผมมาทำเป็นกิจกรรมคลายเครียดรีแลกซ์
ใช่ครับแล้วก็ค่อยๆไปครับค่อยๆขยับเลเวลตัวเองค่อยๆขยับกลุ่มคะแนนของตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆมันจะมั่นคงกว่า
ใช่ครับ
นะครับ back to the basic ให้เป็นฮะเพราะฉะนั้นสำคัญมากที่เราย้ำมาตลอดเวลาว่าทำไม basic คุณต้องแน่น ถ้า basic คุณแน่น คุณสามารถที่จะกลับมาเมื่อคุณ fail ได้แต่ถ้า basic คุณไม่แน่นคุณพยายามหาทางลัดคุณพยายามลักไก่ สุดท้ายคุณจะทำมันไม่ได้ หรือทำได้แต่ไม่ได้ดี
โอเควันนี้ก็ได้ความรู้พอสมควรแล้ว
นะครับ อันนี้ปูพื้นไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาลง
เดี๋ยว
detail
ในแต่ละอย่างที่เราบอกกันนะร่างกาย
แรง
แรงทักษะ
ทักษะ เทคนิค
เทคนิค
ใจ
ใจเดี๋ยวเราจะมาย่อยกัน
เดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดเพิ่ม
คุยก่อนแต่อย่าท้อนะครับแพ้ได้ชนะได้ แพ้ก็ได้ชนะก็ดี
เขาเรียกว่าแพ้อะไรอ่ะชนะได้แต่ก็ต้องแพ้ให้เป็น
ดี
ยอมรับความเป็นจริงครับยอมรับความพร้อม ยอมรับความสมบูรณ์ของร่างกายเรา แล้วก็ยอมรับว่ามนุษย์ไม่ได้ perfect และไม่มีใครเก่งกว่าใครในธนู
สนุก ครับ เขาไม่ได้ยิงเป้าเราเขาไม่ได้ยิงเราด้วยซ้ำเป้าใครเป้ามัน
ทุกคนมันเหมือนกัน เขาไม่ได้ยิงเราต่างคนต่างยิงเป้าตัวเอง ไปกลัวเขาทำไม
<laughs> โอเคครับขอขอบคุณพี่โดมมากคร
นะครับโอเคครับสวัสดีคัร
บสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ